มันก็น่าจะได้แล้วนะ
ข้าวโพดนะครับ นี่ น่าจะได้แล้วครับ น่าจะหักมาต้มแล้ว หักแล้ว ลองดูสิ น่าจะได้นะนี่นะ เอาเลย โอ้ นี่ ลองดูข้าวโพด มีอยู่ 5 สายพันธุ์ อันนี้ยังไม่แก่หรอกคิดว่านะครับ ข้าวโพดหวาน โอ้โห มีปลูกประมาณ 30 ต้นก็กินไม่หมดแน่ในครอบครัว ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง ได้กินกัน แบบพอเพียง อันนี้ก็จะโละปลูกผักสวนครัวทั่วไปครับ นี่ ครัวทั่วไป กระเจี๊ยบก็สวย ปลูกแค่ 2 ต้นก็กินไม่หมด เดี๋ยวจะลงถั่วเขียวสัก 10 ต้นก็ไว้ทำถั่วงอกกินเองครับ อันนี้อ้อยยาครับ สูงไหม สวยไหม ปลูกก่อนเพื่อนได้เปรียบ ไว้ทำพันธุ์ต่อไปใครอยากได้ก็บอกมา ขอบคุณครับ